You make me feel so.
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะกับรายการ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด เล่าเรื่องนะครับผมเย่ เย่เย่เย่ก็โอ้โหประเด็นในวันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตหรือว่าเป็นเรื่องที่แปลกใหม่อะไรขนาดนั้นนะครับผมวันนี้นะผมจะมาพูดถึงมาติโอเกนดูซี่นะครับผมกองกลางหัวฟูของเรานั่นเองที่ต้องบอกว่าตอนนี้ก็กลายเป็นอดีตนักเตะไปแล้วเนาะนะครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้นะครับ อาร์เซนอลเนี่ยก็ได้มีการแถลง Official ออกมาแล้วว่าได้ปล่อยตัวเกนดูซี่เนี่ยให้โอลิมปิกมาร์เซย์เรียบร้อยแล้วอย่างเป็นสัญญาถาวรนะเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยในส่วนของค่าตัวของเกนดูซี่นี่นะครับผมก็มีหลายสื่อรายงานนะซึ่งมันอาจจะมีการคลาดเคลื่อนกันอยู่บ้างนะครับแต่ว่าส่วนต่างเนี่ยไม่เยอะเลยนะครับเขาบอกว่าอยู่ที่ประมาณ สิบ ล้านถึง สิบเอ็ด ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นราคาที่ไม่แพงเลยนะไม่แพงเลยสำหรับเกนดูซี่นะกองกลางดาวดาวรุ่งทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้นะครับผมต้องบอกว่า เป็นราคาที่มักเซนี่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับผมที่ได้ไปแต่ก็ก็เข้าใจเนาะเพราะว่ามันก็เป็นสัญญาที่ตกลงกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับผมก็ จากกันไปแล้วสำหรับเกนดูซี่นะ และเมื่อคืนนะครับผมก็ได้มีการโพสต์ถึงใช่ไหมโพสต์ Official เกนดูซี่แล้วผมก็รู้สึกว่าระหว่างที่โพสต์เนี่ย ผมมีอะไรที่อยากที่จะพูดถึงเขาเยอะมากเลย นะครับผมแต่ผมคิดว่า ถ้าผมพิมพ์เนี่ยมันจะยาวยาวเกินไปยาวมากๆแน่นอนผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้างั้นอัดมาเป็นคลิปเลยแล้วกันเพื่อที่จะพูดถึงเกนดูซี่ในการอำลาครั้งนี้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วผมกับเกนดูซี่เนี่ยเป็นผมรู้สึกผูกพันกับเขามากเลยนะ ผูกพันกับเขามากเลยนะ เพราะอะไร เอ่อ ถ้าใครนะครับ พี่ๆคนไหนนะได้ติดตามแฟนเพจผมมานานแล้วนะครับผมแฟนเพจใน Facebook นะ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด นะครับผมมานานแล้วจะเห็นเลยว่าตอนที่เป็นอูไนคุมเนี่ยนะครับผมผมไม่ค่อยชอบอาร์เซนอลยุคอูไนเลยนะครับผมจะมีเรื่องบ่นเรื่องติเนี่ยก็เยอะพอสมควรนะครับผมแต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคยบ่น เออไม่ใช่สิต้องบอกว่าไม่เคยบ่นก็ไม่ถูกอาจจะเคยบ่นบ้างแต่ยังเชื่อมั่นและชื่นชมอยู่อย่างสม่ำเสมอก็คือในเรื่องของมาติโอเกนดูซี่ที่อูไนเอเมรี่เนี่ยเป็นคนเลือกใช้ในตอนนั้น เกนดูซี่เนี่ยนะครับผมเป็นคนที่ผมอวยเป็นคนที่ผมเชียร์เป็นคนที่ผมให้ท้ายมาตลอดจะใช้คำว่าอะไรก็ก็จะใช้คำว่าอะไรก็ได้นะครับใครที่ไม่ชอบก็อาจจะบอกว่าผมอวยแต่สำหรับผมเนี่ยผมไม่ผมไม่เรียกว่าอวยผมเรียกว่าผมเชียร์ เพราะผมชอบเกนดูซี่ชอบมากๆด้วยแล้วผมก็เอาใจช่วยมาตลอดผมก็พิมพ์โพสต์ชมตลอดซึ่ง ก็โดนด่าเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆตอนนั้นตอนนั้นเพจผมมันก็ยังไม่ได้ แบบไม่ไม่ได้ mass เหมือนตอนนี้ด้วยตอนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ mass นะแต่ตอนนั้นก็คือแย่กว่าใช่ไหมแล้วมันก็จะมีแบบแฟนแบบกลุ่มแบบ รุนแรงหัวรุนแรงก็เข้ามาดูกันเยอะอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วพอผมโพสต์ไปเนี่ยชมเกนดูซี่ปุ๊บเขาจะด่าผมแบบ เสียเสียหายหายเลยว่าแบบเฮ้ยมึงมึงดูบอลเป็นหรือเปล่าเกนดูซี่เนี่ยนะเก่งเกนดูซี่เนี่ยนะเล่นดีวิ่งมั่วเป็นไก่หัวขาดคำนี้ผมแม่งจำได้ขึ้นใจเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นคำเปรียบเทียบที่แบบเออมันก็เห็นภาพดีนะไก่หัวขาดคือมันก็จะวิ่งผ่านไปมั่วจริงๆซึ่งมันก็พอเห็นภาพของเกนดูซี่จริงๆแต่ผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ว่ามั่วขนาดนั้นน่ะเกนดูซี่มันเป็นคนที่มี passion สูงมากนะครับผมก็นั่นแหละรู้สึกว่าโดนด่ากลับมันมาเยอะมากแล้วก็เชียร์มันมาตลอดแต่สุดท้ายมันก็จบแบบนี้ก็เลยรู้สึกแบบเอออยากที่จะพูดถึงเยอะๆหน่อยนะครับผมก็มาเริ่มกันเลยดีกว่ากับเกนดูซี่นะ ก็เกนดูซี่ใช่ไหมน้องย้ายมาจากลอริยงใช่ไหมครับผมในตอนยุคของอูไนเอเมรี่นะ ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ย้ายมาต้องบอกเลยว่าผมไม่รู้จักเลยนะครับผมเป็นคนที่ดูบอลเด็กก็เยอะนะเล่นเกมฟุตบอล เอฟ เอ็ม อะไรเนี่ยก็เยอะนะครับแต่เกนดู แต่เกนดูซี่เนี่ยมันถือว่าเป็น <laughs> เอ่อไม่ใช่ wonderkid ด้วยนะครับอาจจะเคยมีชื่อเสียงอยู่บ้างแต่ไม่ได้เป็นนักเตะ wonderkid ระดับ top อะไรแบบนั้นเลยนะครับผมแต่อยู่ๆทีมเรานะครับยุคอูไนก็ไปเซ็นมาผมก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นยังไงวะทำไมมันถึงเซ็นมาก็คิดว่าเอามาแบบเป็นดาวรุ่งเอามาแบบเอ่อพัฒนาต่อใช่ไหมแต่ผมจำได้ว่ามันมีอยู่เกมหนึ่งนะครับเป็นเกมน่าจะเป็นเกม ไอ ซี ซี ครับเกมอุ่นเครื่องช่วง pre-season นะครับในปีนั้น ผมดูอยู่กับพ่อที่บ้านนะครับน่าจะเจอกับ เป เอส เช มั้งเจอ เป เอส เช ที่เราเราชนะไป ห้าหนึ่ง ตอนนั้นชนะ เป เอส เช ไป ห้าหนึ่ง จำได้เลยเอ่อ เป เอส เช เนี่ยยิงโดยเอ็นคุนคู่ที่อยู่รายสิบตอนนี้จำได้เลยนะครับแต่วันนั้นอาร์เซนอลเนี่ยยิงไปเยอะมากจำไม่ได้แต่ผมจำได้ว่าเกนดูซี่ลงตัวจริงวันนั้นน่าจะแล้วก็น่าจะเป็นเกมแรกๆด้วยที่ผมได้ดูเกนดูซี่เล่น ผมดูอยู่กับพ่อผม ผมรู้สึกว่าโอ้เล่นดีจังแต่พ่อผมเว้ยพ่อผมเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะเขาเป็นแฟนลิเวอร์พูลนะครับแต่วันนั้นเขาก็นั่งดูอยู่กับผมเขาก็บอกว่าไอ้เด็กคนนี้ดูมันเล่นดีจังเลยเว้ยดูแบบดูมันเก่งดีอ่ะอืมเขาบอกว่าพ่อผมบอกว่าเกนดูซี่เนี่ยมันดูมันเก่งดี นะครับซึ่งเออผมก็ดูดูผมก็รู้สึกว่าเออมันก็ มันก็ดีจริงๆ ที่บอกว่าเก่งดีเพราะอะไรคือผมรู้สึกว่า <coughs> เกนดูซี่ข้อดีของมันก็คือในเรื่องของพลังงาน เกนดูซี่เป็นกองกลางที่มีพลังงานเยอะมากๆความขยันความอึด stamina เนี่ยเยอะมากๆถ้าเป็นในเกมนี่คือความอึดนี่คือแบบเกือบเต็มหลอดอะบอกเลยพลังงานเยอะมากๆแต่ว่าด้วยอายุแค่นี้ลองคิดดูสิว่าแบบอายุยังน้อยอยู่เลยยังเป็นเด็กอยู่เลยแต่ว่าแบบพลังงานเยอะขนาดเนี้ยซึ่งผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แม่งเก่งแล้วแบบมันมีของซึ่ง ที่ผมอย่างที่ผมเคยพูดเสมอกับบรรดาเด็กดาวรุ่งอะเด็กดาวรุ่งหลายคนนะมีพรสวรรค์นะครับทักษะดีมากๆเลยแต่เขาไม่มีพรแสวงไม่ได้มีความขยันไม่ได้มีความที่จะ หมั่นฝึกซ้อมที่จะพัฒนาต่อให้เป็นซุปเปอร์สตาร์หลายคนมันไม่มีตรงนั้นมันเลยทำให้หมดอนาคตไปแต่ก็มีอีกหลายคนที่อาจจะแบบทักษะไม่ได้ดีบ้าง แบบไม่ได้ว่าโดดเด่นระดับห้าดาวแบบนั้นอาจจะเป็นแค่สามดาวหรือว่าสี่ดาวแบบไม่ได้เด่นมากแต่มีพรสวรรค์ มีความขยันเอ้ยไม่ใช่สิมีพรแสวงมีความขยันมีความมุ่งมั่น นักเตะเหล่านั้นเนี่ยผมจะเอาใจจะเอาใจช่วยเป็นพิเศษ ซึ่งเกนดูซี่ผมอยู่ผมมองอยู่ในเป็นกลุ่มนั้นก็คืออาจจะยังไม่ได้เก่งมากในเรื่องของแบบทักษะการจ่ายบอลที่มันเฉียบคมเด็ดขาดแต่พลังงานความขยันมันมีครบ mentality มันดี ทัศนคติมันดีตอนนั้นนะ ก็เลยรู้สึกว่าคนนี้น่าเอาใจช่วย แล้วก็พอเปิดฤดูกาลก็เห็นมันลงเล่นเรื่อยๆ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 ก็ต้องบอกว่ามันมีหลายเกมที่มันทำได้ดีจริงๆนะซึ่งผมชอบ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีหลายเกมเหมือนกันที่มันก็อาจจะดูผิดพลาดอยู่บ้าง เพราะว่าเกนดูซี่เขาอย่างที่บอกเขาวิ่งเยอะมาก ซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะทำให้มีการหลุดตำแหน่ง หลุดตำแหน่งจนเกินไป และตอนนั้นต้องบอกว่าอาร์เซนอลเราตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เป็นทีมที่ดีด้วย มันมีเป็นกองกลางก็จะมีชาก้าใช่ไหมที่เป็นยืนเป็นหลัก ซึ่ง แล้วเรียกว่าไงอ่ะคือชาก้ามันก็เล่นได้ แต่พอมันต้องมาเล่นคู่กับเกนดูซี่เนี่ยมันทำให้ชาก้าต้องรับบทบาทหน้าที่หนักจนเกินไป ไปยืนตัวต่ำมันทำให้ชาก้าก็มีปัญหาไปด้วยทำให้ทีมมันก็มันเกิดเรียกว่าไง มันเกิดความไม่สมดุล เกนดูซี่เนี่ยจะเป็นนักเตะที่ดีมาก ถ้าหากว่ามันไปอยู่ในทีมที่มันมีความสมดุลในระดับหนึ่งแล้วอ่ะแล้วให้มันไปเป็นส่วนเติมเต็มอ่ะณตอนนั้นผมว่าจะดีมากเลย แต่ว่าอาร์เซนอลเราตอนนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ไง มันเป็นทีมที่ยังไม่มีโครงสร้างเลย มันยังไม่มีทรงเลยอ่ะ พูดกันง่ายๆ คือมันยังไม่มีทรงเลยยุคอูไนอ่ะ ก็พยายามเล่นแบบบุกบุกบุกแต่สวนกลับบุกบุกบุกเล่นเร็วโจมตีเร็วโต้กลับเร็วแบบนั้น ไม่ได้เป็น ฟุตบอลแบบครองบอลสวยๆเหมือนที่เราเราดูกันเหมือนในทุกวันนี้ใช่ไหมครับ มันมันไม่ได้มีทรง มันไม่ได้มีโครงแบบนั้น ก็เลยทำให้รู้สึกว่าการเล่นของเกนดูซี่เนี่ยบางครั้งมันก็เอ่ออาจจะเป็นเหมือนดูเหมือนมั่วจนเกินไปทำให้ทีมอาจจะไม่ได้ประโยชน์มากที่สุด แต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าเออถ้าหากว่ามันอยู่ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วมันปรับปรุงได้เรื่อยๆ แล้วก็ทำให้แล้วก็เอ่อทีมก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปได้ด้วยเนี่ยผมว่าเกนดูซี่ถ้าอยู่กับทีมต่อตอนนั้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ที่แบบดีมากๆเลย ใช่ไหมครับ ก็คิดแบบนั้นมาตลอดจริงๆนะแล้วก็โดนด่ามาตลอดเหมือนกัน <laughs> นะครับโดนด่าว่าไอ้ติ่งเกนดูซี่ตลอดเลยนะครับผม จนกระทั่ง ก็เชียร์มาเรื่อยๆใช่ไหมครับจนกระทั่งก็เกิดเหตุการณ์อย่างในภาพนี้นะครับเหตุการณ์ในเกมกับไบรตันตอนนั้นก็เกิดเอ่อเหตุการณ์โควิดใช่ไหมแล้วก็ต้องแบบแข่งแบบไม่มีผู้ชมใช่ไหมครับแล้วก็เรามาเจอกับไบรตันแล้ววันนั้นเป็นวันที่ น่าจะเป็นผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นวันที่เหมือนกับว่ามีแบบผลการแข่งขันในวันนั้นเนี่ยมันสำคัญกับกับฤดูกาลนะและวันนั้นเอ่อแบนเลโน่เรา เจ็บจาก การเข้าปะทะของนิวโมเปและเลโน่ก็ไม่พอใจเมาเปมากๆชี้นงชี้หน้าด่าเลย แล้วเกนดูซี่เองก็เป็นหนึ่งในคนที่ไม่พอใจ นิวเมาเปเหมือนกัน ก็มีอารมณ์ร่วมอยู่แล้วก็วิ่งเข้าไปแบบเถียงปะทะ แล้วก็ระหว่างในเกมเนี่ยก็มีแบบการตอดเล็กตอดน้อยกันอยู่ตลอดในเกมนะครับ จนกระทั่งมันเกิดเหตุการณ์ เอ่อเกนดูซี่ฟิลขาดก็ไปบีบคอ บีบคอนิวนิวเมาเปใช่ไหมครับ แล้วก็โดนใบแดงไป โดนใบแดงไป เออเกมนั้นก็เลยแล้วแล้วตอนจบเราแพ้ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะตอนจบเราแพ้ด้วยใช่ไหมครับ เออก็น่าจะโดนไอ้นิวมอลเปนี่แหละยิงตอนท้ายเกมใช่ไหมจำได้ตอนนั้น ก็คือแบบเป็นอะไรที่แบบแย่มากเป็น bad day มากใช่ไหมครับ ตอนนั้นเราก็คิดว่าเออมันก็แค่แบบ เป็น bad day เนาะเป็น bad day วันหนึ่งแล้วก็เออวันถัดไปมันก็จะพัฒนาเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไปให้มันดีขึ้นนะครับผมแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยผู้จัดการทีมเราก็คือมิเกลอาร์เตต้าแล้วเข้ามาแล้ว คืออาร์เตต้าเขาเข้ามาเนี่ยนะครับณช่วงแรกที่เขาเข้ามาเลย เขาไม่ได้เข้ามาแล้วแบบ ให้มันทีมมันเล่นเป็นเป็นแบบทุกวันนี้ได้เลยอ่ะคือเขาเข้ามาแล้วพยายามที่จะเอาทีมที่มันเละๆตอนนั้นนะที่มันแตกกระจายกันไปแล้วอ่ะไม่ได้มีความคิดร่วมกันไม่ได้มี mentality ร่วมกันแล้วที่มันแบบกระจัดกระจายอ่ะพยายามเอาทีมอ่ะเอามันมารวมกันใหม่ขวาดมันมารวมกันให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเดียวกันให้ได้ก่อนก่อนที่มันจะกระจัดกระจายแบ่งก๊กแบ่งเหล่ากันไปเนี่ยเอามารวมให้เป็นกลุ่มเดียวกันให้ได้ก่อนพยายามเล่นร่วมกันเป็นทีมให้ได้ก่อน โดยใช้แผนสามเออแผนหลังสามใช่ไหมที่พยายามเล่นรับให้แน่นๆเข้าไว้พยายามแบบเล่นให้มันเป็นทีมเป็นทรงให้ได้ง่ายๆก่อนอ่ะ ซึ่งการที่จะทำแบบนั้นได้มันก็ต้องหนึ่งก็คือต้องมีแบบเรียกว่าไงนักเตะที่นักเตะที่จะเอาเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีทัศนคติที่แบบโอเคยอมที่จะเออกูอ่ะกูยอมแบบลดอีโก้หรืออะไรก็ตามแต่เอามาเล่นเพื่อทีมไว้โค้ชสั่งอะไรเราก็เล่นตามโค้ชสั่ง ยังไม่ต้องแบบคิดเองหรือว่าพลิกแพลงอะไรเยอะ เล่นตามโค้ชสั่งโค้ชสั่งติอะไรก็เตือนเตือนอะไรก็ฟังกันซึ่งณตอนนั้นตอนที่ไอต้าเข้ามามันเละมากมีปัญหาทั้งชาก้าป้องหูทั้งเกนดูซี่ไปบีบคอเลโน่เจ็บอีกโน่นนี่นั่นมากมายใช่ไหมครับปัญหาเยอะมาก แต่สองปัญหาหลักๆก็คือชาก้ากับเกนดูซี่ทำให้ตอนนั้นทั้งคู่เนี่ยยังต้องบอกว่าโดนแบนจากทีมอยู่ใช่ไหมครับชาก้าก็โดนแบนยาวมาอยู่แล้วแล้วก็ เราก็ไม่ได้เห็นทั้งคู่ลงเล่น ไปสักพักหนึ่งเลยใช่ไหมครับสักพักหนึ่งเลยซึ่งก็คิดไปแล้วก็คิดไว้แล้วว่าเออมันน่าจะ มีโอกาสย้ายทั้งคู่ไหมวะเพราะแบบเฮ้ยมันก็ไม่แน่เว้ยหรือว่าถ้าหากจะมีคนย้ายจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นชาก้าไหมแล้วเก็บเกนดูซี่ไว้เพราะว่าเกนดูซี่มันก็แค่แบบไปบีบคอเขาไม่ได้ไม่ได้ร้ายแรงอะไรมากแต่ว่าชาก้านี่คือแบบป้องหูใช่ไหมตอนนั้นป้องหูนี่พวกเราแบบไม่พอใจกันมากๆใช่ไหมครับ ก็คิดว่าอาจจะต้องขายชาก้าด้วยซ้ำแล้วก็เก็บเก็บเกนดูซี่ไว้ใช่ไหม แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือชาก้า โดนอาร์เตต้าเตือนอาร์เตต้าบอกเขาฟัง และเขาขอโทษและเขาปรับปรุงตัว ชาก้าผิดพลาดบ่อยโดนใบแดงก็ก็บ่อยแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมในสนามหรือนอกสนาม ก็ก็มีอยู่บ้าง แต่ทุกครั้งที่เขาทำเนี่ยคือเขาทำเพราะว่าเขามีเหตุผลจริงๆ อย่างเหตุการณ์ป้องหูเนี่ย เขาไม่ได้ว่าแบบกวนตีนหรืออะไรอ่ะแต่เขาโดนแบบโห่มาตลอดทั้งฤดูกาลอ่ะซึ่งไอ้โดนโดนโห่เนี่ยผมว่าชาก้าเขารับมือได้อยู่แล้วกับการโดนโห่โดนวิจารณ์แต่ผมว่าเขาไม่ใช่ปัญหาแต่ปัญหาที่เขาไม่พอใจคือเขาก็แบบเหมือนกับว่ามันลามไปถึงครอบครัวแล้วมีการขู่จะไปฆ่าลูกเขาซึ่งลูกเขาเพิ่งเกิดมาเองอ่ะมันคนที่ทำมันต้องเหี้ยขนาดไหนอ่ะมันต้องแย่ขนาดไหนที่จะไปขู่ฆ่าแบบเนี้ยแล้วจะมาเรียกว่าตัวเองว่าเป็นแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องแล้วต้องทำแบบเนี้ยผมไม่อยากจะนับคนแบบนี้เป็นแฟนอาร์เซนอลเลยอ่ะผมรู้สึกอายมากที่ต้องมีคนแบบนี้ร่วมร่วมอยู่ในกองเชียร์ทีมเดียวกันที่ต้องไปขู่ฆ่าเด็กที่เพิ่งแรกเกิดมาแล้วนี่เป็นนักเตะทีมตัวเองด้วยคุณจะไปโกรธแค้นอะไรเขาขนาดนั้นน่ะ วิจารณ์ก็วิจารณ์ในกรอบในในในทีมสิจริงไหมไปขู่ฆ่าครอบครัวเขาเนี่ยมันมันมันเกินไปมากๆนะครับไม่เห็นด้วยซึ่งนั่นคือสิ่งที่ชาก้าเจอเขาเลยแบบไม่พอใจมากๆจนมันแบบมันระเบิดออกมาจริงๆในเกมนั้น นะครับผม อ่ะก็นั่นคือเหตุการณ์ชาก้า ซึ่งอ่ะอย่างที่บอกคือชาก้าตอนแรกคิดว่าจะขายใช่ไหมแต่ว่าพอสิ่งที่ชาก้าทำเนี่ยก็คือเขาฟังแล้วเขาขอโทษแล้วเขาก็ปรับปรุงตัว เขาแสดงให้เห็น เขาแสดงให้ทุกคนเห็นว่า เขาเขารู้สึกผิดจริงๆ แล้วเขาก็พยายามปรับปรุงตัวจริงๆเขาเขาแสดงเอ่อเรียกว่าไงแสดงออกด้วยความเป็นมืออาชีพสูง กลับมาซ้อม ทำตัวปกติกับเพื่อนทุกคน ขอโทษทุกคนที่มีส่วนร่วม ขอโทษแฟนบอล ใช้ผลงานในสนามเป็นคำตอบ เอ่อพยายามเล่นให้มันดีที่สุด พยายามเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆ ใช้ความเป็นผู้นำที่ที่ตัวเองมีเนี่ย เป็นศูนย์รวมจิตใจของเพื่อนๆ แล้วก็สุดท้ายก็เอาชนะใจแฟนบอลแล้วเอาชนะใจโค้ชจนกลับมาจนได้ นั่นคือชาก้า สิ่งที่สิ่งที่ชาก้าทำนะ แต่ในในในทางกลับกัน เวลาเดียวกันก็คือเกนดูซี่ที่มันเกิดเหตุการณ์คล้ายๆกัน ซึ่งอาจจะ ไม่จะบอกว่าคล้ายก็ไม่เชิง ผมมองว่ามันคนละเรื่องกันเลยด้วยซ้ำชาก้าเนี่ยโดนแบบ หนักมากใช่ไหมโดนขู่ฆ่าจนป้องหูแต่เกนดูซี่นี่คือไปแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม ซึ่งอันนี้ผมมองว่ามันก็เป็นเรื่องปกติมากเลยนะ เพราะแบบมันก็เห็นหลายคนใช่ไหมที่แบบมีพฤติกรรมแบบไม่เหมาะสมอะไรแบบเนี้ยมีมีอาการน็อตหลุดอะไรบ้าง แล้วเขาก็อาจจะโดนแบบโดนเตือนโดนดุไปนิดหน่อยแล้วก็กลับมาก็จบใช่ป่ะ ซึ่งเกนดูซี่มันก็มันก็โดนแบบนั้นแหละ มันก็โดนเตือนโดนดุ ก็แบบนั้นแหละ แต่สิ่งที่เกนดูซี่ทำไม่เหมือนคนอื่นก็คือเขาไม่ยอมรับคำคำเตือน เขาไม่ยอมรับคำดุ เขาไม่ยอมรับผิด เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำมันถูก สิ่งที่เขาทำมันถูก มันผิดอะไรอ่ะ ก็แค่เป็นการแบบกูปกป้องทีมอ่ะ ก็กูรักทีม กูรักเพื่อนร่วมทีม กูรักแบรนด์เลโน่ที่มันโดนตันจนเจ็บ กูมีอารมณ์ร่วมกับเกม กูผิดอะไรอ่ะทำไมจะต้องมาด่ากันนะทำไมจะต้องมาดุจะต้องมาแบนกันอ่ะ เพราะอะไร ไม่ไม่ไม่เข้าใจ ไม่พอใจ เกนดูซี่ไม่พอใจอาร์เตต้า ไม่พอใจทีมอาร์เซนอลว่าทำไมต้องทำเขาแบบนี้ ซึ่งตรงเนี้ยสำหรับเรียกว่าไง ถ้าหากว่ามองในตามเป็นเป็นความรู้สึกเป็นแบบคนนะ เอาแค่ความรู้สึกว่าเราเป็นคนนะ ผมเข้าใจเกนดูซี่มากๆเลยนะ เพราะผมเองก็ผมก็เองก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่มีความคิดในประมาณนี้เหมือนกันว่าแบบ ถ้ากูทำไม่ผิดแล้วกูจะต้องกลัวอะไรวะทำไมกูต้องขอโทษวะ กูไม่ผิดอ่ะ มันมันผิดแท้ๆทำไมกูต้องขอโทษ ใช่ไหมผมก็ผมก็มีอารมณ์แบบนั้นเยอะ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นแบบนั้น หลายคนก็เลยแบบไม่พอใจทีมไม่พอใจอาร์เตต้าที่ทำอย่างนั้นกับเกนดูซี่ แต่ทุกคนลองมานึกดูสิว่ามันในชีวิตจริงเนี่ยมันคือทีมฟุตบอลมันต้องเป็นกีฬาที่ต้องต้องทำงานกันเป็นทีมอะ ต้องทำงานกันเป็นทีม และสิ่งที่อาร์เตต้าเห็นมาตลอดว่าเป็นปัญหาของทีมเราในช่วงแรกๆก็คือการที่แบบมันมันไม่ได้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันน่ะ มันมีนักเตะที่มันเป็นมีปัญหาอยู่ทั้ง mentality ทั้งความคิดอะมันทำให้เกิดเกิดการแตกแยกในห้องแต่งตัว ซึ่ง มันไม่มีผลดีกับทีมเลยอะมันทำให้ทีมมีแต่แย่ลงอ่ะ เกิดแบ่งก๊กแบ่งเหล่ากันแบบ เกิดความไม่พอใจกันในกลุ่มทีมกันเองอะไรแบบนี้มันมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย อาร์เตต้าเขาพยายามที่จะละลายปัญหาตรงนั้น แล้วเอาทุกอย่างเนี่ยเอามารวมกัน ซึ่งเขาก็อยากให้เกนดูซี่เนี่ยละลายให้ได้ และเอามารวมกับทีมเลย กลับมาให้ได้เกนดูซี่เขาอยากให้เป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว แต่เกนดูซี่มันไม่ยอมไง มันไม่ยอมละลายไง มันไม่ยอมพฤติกรรมมันมันมันมั่นใจในตัวเอง มันมีอีโก้จนเกินไป ซึ่งมั่นใจในตัวเองมันดี มั่นใจในตัวเองอะมันดี ควรมีอยู่แล้ว แต่ถ้าหากคุณมั่นใจตัวเองมากจนเกินไปเนี่ย จนมันล้ำเส้นเนี่ย มันจะกลายเป็นคำว่าอีโก้ และพอคุณมีอีโก้แล้วเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมรับฟังใคร คุณจะเป็นคนที่ไม่ยอมเปิดใจรับฟังใครว่า คนอื่นสิ่งที่เขาเตือนเนี่ยมันดีหรือไม่ดีอย่างไร มันเป็นแบบนั้น เกนดูซี่มันมั่นใจ มันมีอีโก้จนเกินไป ก็เลยโดนตัดออกจากทีม ตอนนั้นผมต้องบอกเลยว่าผมแม่งโคตรเสียใจและโคตรเสียดาย โคตรเสียใจและโคตรเสียดาย แล้วผมก็หวังมาเสมอตั้งแต่ตอนที่เขายังอยู่กับทีม ปรับให้ได้เกนดูซี่ มึงปรับให้ได้ มึงยอมหน่อย มึงปรับให้ได้ มึงเก่งมาก ขอร้องมึงปรับให้ได้ อ่ะ ปรับไม่ได้ไม่เป็นไร โอเค ออกไปยืมตัวกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน ไป เกนดูซี่ อ่ะ อยากลงเล่นฟุตบอล ไป ไปลงเล่นฟุตบอล ไปลงเล่นฟุตบอลซะ ไปลงเล่นซะ แล้วพยายามทำตัวให้ดี ไปได้โอกาสที่อื่นซะ แล้วค่อย แล้วแบบ เอ่อ พอแบบเป็นมืออาชีพมากขึ้น มีสติมากขึ้น โตมากขึ้นเนี่ย ค่อยกลับมาคุยกัน ไปแฮร์ธ่าเบอร์ลิน สุดท้ายก็ไปมีปัญหาเขาอีก เอาความอีโก้ตรงนี้เอาไปมีปัญหากับกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินอีก ทั้งทั้งที่ตอนที่เขาไปอยู่แฮร์ธ่าเขาก็ถือว่าเป็นนักเตะตัวหลักคนหนึ่งเหมือนกันนะ ก็ไปมีปัญหาเขาอีก กลับมากับอาร์เซนอลก็ยังปัญหาก็ยังไม่ได้เคลียร์ก็ยังเป็นคนแบบนั้นอยู่เหมือนเดิมอีก อาร์เซนอลก็เอ้ยมันยังไงวะมันไม่ไหวแล้ววะก็เลยแบบอ่ะเอาอีกทีแล้วกันปล่อยไปให้มักเซยืม พอปล่อยไปให้มักเซยืมเขาดีขึ้น หลายๆอย่างในเรื่องของสภาพแวดล้อมดีขึ้นคืออ่ะอย่างน้อยคือกลับไปอยู่ในประเทศบ้านเกิดตัวเองประเทศฝรั่งเศสสภาพแวดล้อมต่างๆมันมันมันเป็นสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยอ่ะที่คุ้นเคยอยู่แล้วใช่ไหมครับผสมผสมภาษามันไม่ต้องปรับตัวอะไรบ้างสองคือเหมือนกับว่าเขาเขามีลูกด้วยนะเกนดูซี่ตอนที่อยู่มักเซเนี่ยเขามีลูกขึ้นไอเราก็หวังว่าไอตอนที่เขามีลูกเนี่ยเฮ้ยมันจะโตขึ้นหรือเปล่าวะแล้วมันจะยอมแบบกลับมาหรือเปล่าแต่เขารู้สึกว่าเออเขาก็โตขึ้นจริงๆนะแต่เขาแบบเอ้ยรู้สึกว่าแบบอนาคตเขาเนี่ยฝากฝังไว้ที่มักเซได้ฝากฝังไว้ที่มักเซได้แล้วก็คือกูไม่จำเป็นต้องกลับไปอาร์เซนอลแล้ว ซึ่งอืมผมเสียใจและผมเสียดายมากแต่ผมก็เข้าใจเขาแล้วผมก็รู้สึกว่ามักเซมันก็เหมาะกับเขาแล้วล่ะนะครับผมจนสุดท้ายในเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีการประกาศ official แล้วว่าเกนดูซี่ก็ย้ายไปอยู่มักเซแบบถาวรนะครับผมก็สุดท้ายก็ต้องแยกจากกันไปกับเกนดูซี่จริงๆนะผมมองว่าเกนดูซี่เก่งมากยิ่งตอนนี้ยิ่งเก่งมากๆเลยนะครับเก่งมากๆเลยอยู่มักเซที่เขาเก่งขึ้นเยอะจริงๆนะครับก็อยากให้เขามาอยู่กับทีมเรามากๆอยากให้เขามาอยู่ในทีมชุดนี้อยากให้เอามาเล่นตำแหน่งเบอร์แปดแบบชาก้าดูซิตอนนี้มันจะดีขนาดไหนเอามาเป็นสำรอง backup จะดีขนาดไหนอยากอยากเห็นมากๆแต่สุดท้ายก็ไม่ได้เห็นนะครับแล้วเขาก็ไปอยู่กับมักเซเรียบร้อยก็ก็เลยอยากจะบอกว่าขอให้แกโชคดีแล้วกันเกนดูซี่นะโชคดียังไงผมก็ยังเชื่อมั่นในตัวเกนดูซี่เสมอว่าเกนดูซี่เนี่ยเป็นคนที่เก่งนะครับเป็นคนที่เก่งมีทักษะที่ดีมีความสามารถที่ดีมีพลังที่ดีมีร่างกายที่ดีมีความอึดขอให้คงตรงนี้เอาไว้และพัฒนาเรื่องของการจ่ายบอลเรื่องของการ พาบอลขึ้นหน้าเรื่องของการยิงประตูหรือแอสซิสต์ให้มากขึ้นก็แล้วกัน แล้วก็พยายามอย่าหัวร้อน ขอร้องอย่าหัวร้อน ถ้ามึงตัดตรงนี้ไปได้ชีวิตมันจะดีขึ้นเยอะเกนดูซี่ อย่าหัวร้อน ต้องโตมากกว่านี้ แล้วก็ ต้องโตมากกว่านี้จริงๆอ่ะ ติดทีมชาติฝรั่งเศสไปแล้วนะมึงอ่ะ มึงมึงอย่าลืมตัวนะ มึงติดทีมชาติไปแล้วนะ มึงอยู่มักเซนะ ปีหน้ามึงเล่นแชมเปี้ยนลีกนะ มึงต้องดีขึ้น และผมเชื่อว่าถ้าหากว่าเขา ปรับปรุงตัวได้และพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ผมว่าเขาจะเป็นกองกลางระดับท็อปได้เลยคนหนึ่ง อนาคตนี่อยู่ เป เอส เช นี่ไม่แน่เลยนะ ผมคิดแบบนั้นเลยนะสำหรับเกนดูซี่ นะ ก็ ประมาณนี้ก็ขอให้แกโชคดีนะครับผม ยังเอาใจช่วยเสมอไม่ว่าจะเป็น นักเตะคนนี้หลายคนอาจจะไม่ชอบหรือยังไง หรือว่าอาจจะชอบหรือไม่ชอบยังไงนะครับผมก็ขอให้โชคดีและจะเอาใจช่วยเสมอ นะครับผมก็ congratulation เกนดูซี่เยี่ยมนะครับ ส่วนอยากจะฝากอีกสุดท้ายก็คือฝากถึงแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับผมผมไม่อยากให้ทุกคนมาตำหนิหรือว่าด่าทีมนะที่ ทำไมปล่อยเกนดูซี่ไปไม่เสียดายเหรอ แล้วปล่อยถ้าถูกเชียวนั่นนี่นั่น blah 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 ไอ้ราคาเนี่ยเขาตกลงกันได้ตั้งแต่ตอนยืมตัวแล้วนะครับ มันเป็นราคาที่ตอนตกลงกันตั้งแต่ตอนยืมตัวอยู่แล้ว ซึ่งถ้าไม่ถ้าเรียกว่าไงอาร์เซนอลที่เอายอมเอาถูกแบบนั้นเพราะตอนนั้นก็เรียกว่าต้องการที่จะปล่อยเกนดูซี่ให้ได้โอกาสลงเล่นด้วยอ่ะคือมันเป็นการช่วยเหลือนักเตะด้วยซ้ำยอมให้ตัวเองเสียประโยชน์เพื่อให้แบบเออนักเตะได้โอกาสลงเล่นอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมันก็ถามว่าถูกไหมถูกจริงเสียดายเหมือนกัน น่าจะได้แพงกว่านี้ แต่ก็ก็เข้าใจได้ทั้งนั้น ซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของทีมเลยนะครับดีลนี้ไม่ได้เป็นความผิดของทีมหรือของโค้ชหรืออะไรเลย ไม่ต้องบอกว่าอาร์เตต้าไม่ชอบหรืออะไรนะอาร์เตต้าอีโก้จัดทำไมไม่ใช้เกนดูซี่ เขาอยากจะใช้ใจจะขาด ถ้ามันปรับปรุงตัวได้แล้วเขาใช้อยู่แล้ว ถ้าคนที่ดูบอลอาร์เซนอลมาตลอดจะรู้ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าผมมันไม่ใช่สิ่งที่ต้องอธิบายหรืออะไรเลยอะถ้าคนดูดูอาร์เซนอลทุกคนผมว่าเขารู้อยู่แล้วอะ อืมอาร์เตต้าไม่ได้อีโก้ไม่ได้ว่ารังเกียจเกนดูซี่หรืออะไรนะครับเขาพร้อมใช้อยู่แล้ว ถ้ามันปรับปรุงทัศนคติมันได้ นะครับผม ดังนั้นดีลนี้ก็ขอให้เป็นการจบแบบสวยๆกันแล้วกันนะ ทั้งสองฝ่ายนะครับ ไม่ต้องไปตามด่านักเตะแล้วก็ทีม แล้วก็ไม่ต้องมาตามด่าทีมตัวเองนะ ไม่ไม่มีประโยชน์นะครับผมก็ อยากจะฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนี้ให้ด้วยนะครับผมกับ Arsenal U ยี่สิบเอ็ด Channel นะ แล้วก็ทุกวันพุธนะครับ จะมีรายการ Twenty One Live นะครับผมก็จะมีมานั่งพูดคุยกันเรื่อง topic ต่างๆ ในวันนั้นๆเนาะแล้วก็จะมีรายการเกมนะครับ Twenty One Gaming นะก็จะมีเล่นเกม FIFA Online สี่นะครับผมแล้วในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่น เอฟ เอ็ม ให้ดูด้วย นะครับผมแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่าระบบต่างๆคอมเนี่ยมันยังเหมือนจะมีปัญหาอยู่บ้างนะครับก็เลยทำให้ stream เกมเนี่ยอาจจะยังแบบไม่ได้ดีที่สุด ก็จะพยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับผมก็มีอะไร Twenty One Live ใช่ไหม Twenty One Gaming แล้วก็จะมีอ่ะคลิปอันนี้แหละนะครับอาร์เซนอลเล่าเรื่องนะครับซึ่งไอรายการคลิปเนี่ยก็จะมีสัปดาห์ละสองคลิปเป็นอย่างต่ำจะพยายามให้สองคลิปเป็นอย่างต่ำนะครับผมก็จะเท่ากับว่าสัปดาห์หนึ่งเนี่ยจะมีให้ดูกันสี่คลิปโดยประมาณนะครับ Twenty One Live หนึ่งคลิป Twenty One Gaming เอ่อแล้วก็อาร์เซนอลเล่าเรื่องสองคลิปต่อสัปดาห์นะครับผมนั่นคือขั้นต่ำนะแล้วก็สามารถติดตามผมได้อีกช่องทางหนึ่งก็คือในส่วนของรายการวันพฤหัสนะครับจับไตใครปืนปลอมนะครับนี่ท่ารายการนะครับที่จะมีผมมีอาจารย์โบ๊ทมีพี่เอิร์ธมีพี่บอลแล้วก็มีน้องลีโอนะครับมาเล่นเกมโชว์กันเกี่ยวกับอาร์เซนอลอ่าคล้ายๆเกมแฟนพันธุ์แท้นั่นแหละนะครับมาพิสูจน์กันนะครับว่าพวกคุณเนี่ยเป็นแฟนพันธุ์แท้หรือเปล่านะครับก็ฝากติดตามด้วยนะกับรายการจับไตใครปืนปลอมนะครับทุกวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งนะครับผมที่ทาง Facebook Channel London is Red แล้วก็พื้นที่ฟังบอลนะครับผมก็สามารถไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ ไปไปแล้วดีกว่านะครับผมเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับผม เอ่ออย่าลืมนะครับกด subscribe ให้ด้วย <laughs> นะครับผมเจอได้ใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบายกด subscribe ให้ด้วยนะจะพันแล้วนะครับรบกวนด้วย นะครับนะครับนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ